โอ้โห เหนือหัวของบ่าว ช่างเป็นเทพนารีผู้เปี่ยมด้วยบุญวาสนาจริงแท้ ความงามของแม่เจ้าเนี่ย จะหาเทพเทวีองค์ไหนมาเสมอเหมือนไม่ได้เลยนะเจ้าคะ
จริงทีเดียวจ้า ดูสิ ไม่ว่าแม่นายของเราจะทรงอาภรณ์ชุดไหน วรรณะอันมากด้วยสิริ ก็ยิ่งแลดูเปล่งปลั่ง ดูอย่างชุดนี้สิ ช่างเลิศเลอตระการตา สมเกียรติยศแห่งแม่เจ้าของเราจริงเชียว
<laughs> พวกเจ้าเนี่ยชอบเยินยอเรากันนักเชียว เกียรติยศของเราน่ะต่ำต้อยซะเหลือเกิน เมื่อเทียบกับเทพบุตรและเทพนารีชั้นสูงองค์อื่นๆ ที่สั่งสมบุญมามากกว่าเราหลายร้อยเท่าพันทวี อาภรณ์ที่พวกเจ้าสวมให้กับเรานี้ มีชื่อว่าคนโททิพย์สุวรรณธารา เกิดขึ้นเพราะบุญที่เราเคยกระทำไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
และเหนือหัวเจ้าของบ่าว ประกอบเหตุไว้เช่นไรแล้วเจ้าคะ ทิพอาภรณ์อันวิจิตรนี้จึงมาบังเกิดคู่พระบารมี ขับวรรณรัศมีของแม่เจ้าให้สว่างไสวประดุจดาวประกายพฤกษ์ถึงปานนี้
เมื่อครั้งที่เราเกิดเป็นมนุษย์ เราได้ถวายน้ำฉันน้ำใช้แก่พระภิกษุผู้จรมาจากทิศทั้งสี่อยู่เป็นประจำ ด้วยบุญดังกล่าว อาภรณ์ชุดคนโททิพย์สุวรรณธารา จึงบังเกิดขึ้นรอท่าเราอยู่ในวิมานหลังนี้ พวกเจ้าดูสิ รัดเกล้าของเราเป็นเพชรเรียงราย ทาบด้วยคนโททองประดับเพชรหลากสี มีสายน้ำเพชรไหลรินออกมาจากปากคนโท ส่องประกายระยิบระยับประดุจอุทกธาราที่เรารินถวายแด่พระภิกษุเหล่านั้นเลยทีเดียว แม้กรอบหน้าก็เป็นเพชรหยดน้ำขนาดและสีต่างกัน แซมด้วยเพชรหลากสีเม็ดเล็กๆ ตรงกลางเป็นเพชรหยดน้ำใสเม็ดโต ส่องประกายเจิดจรัสยิ่งกว่าเพชรเม็ดใดๆ พวกเจ้าเห็นอานุภาพแห่งบุญแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ ยังมีทิพยสมบัติอีกมากมายบังเกิดขึ้นในทิพยวิมานของเรา ซึ่งล้วนเป็นผลแห่งบุญที่เรากระทำไว้ดีแล้วในพระพุทธศาสนา ด้วยความปิติเลื่อมใสอย่างสูงสุด